ตามกันต่อนะคะ กรณีการตรวจสอบทุนจีนเข้ามาทำผิดกฎหมายในบ้านเรานะคะ ถามว่าเข้ามาได้ยังไง ก็ไปตรวจเจอค่ะว่ามีตำรวจจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกว่าร้อยนาย เกี่ยวข้องในการออกวีซ่าให้ผิดประเภท ไม่ได้มาเรียนก็ออกวีซ่านักศึกษาให้แบบนี้เป็นต้นนะนะคะ ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยหลายระดับทีเดียวนะคะ ระดับสูงสุดเนี่ยยศพลตำรวจตรี แล้วยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยกระบวนการตรวจสอบของทางตำรวจเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็ส่งเรื่องให้ทั้งปปชปปทตรวจสอบแล้วแต่ว่าระหว่างการสอบสวนเนี่ยมีกลุ่มตำรวจที่เขาถูกสอบสวนต่อสู้นะครับแล้วก็ทำหนังสือร้องเรียนบอกว่ามีการสอบสวนโดยมิชอบนะครับซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านออกมายืนยันนะครับบอกว่าก็เป็นไปตามกระบวนการครับทั้งเรื่องของการสอบสวนแล้วก็การตรวจสอบชุดที่มีการทำงานอยู่ครับ การเข้าตรวจสอบสมาคมที่มีชาวจีนร่วมก่อตั้งหรือเกี่ยวข้องกับชาวจีนอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้เพื่อติดตามและตอบคำถามว่านักธุรกิจสีเทาชาวจีนเนี่ยใช้ช่องทางอย่างไรเข้ามาขยายธุรกิจในประเทศไทยครับแต่ไม่ใช่แค่การเข้ามาผ่านสมาคมธุรกิจการค้าเท่านั้นครับยังรวมถึงการเข้ามาโดยอ้างว่ามาศึกษาเป็นอาสาสมัครซึ่งอาจจะทำให้ได้ใบอนุญาตหรือว่าวีซ่าให้สามารถอยู่ประกอบอาชีพในไทยได้มากกว่าวีซ่าประเภทอื่นๆนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เคยเปิดเผยว่ามีมูลนิธิชื่อย่อปอป่าตั้งกระจายสาขาอยู่ทั่วทั้งสี่ภาคของตม.ซึ่งหมายถึงภาคอีสานของไทยเฉพาะปี สองพัน อันนี้คือตม.ภาคสี่นะครับขออภัยเฉพาะปี หกสาม และ หกสี่ มีอาสาสมัครจีนเข้ามาขอวีซ่า Non-O หรือว่า Working for เอ็น จี โอ มากกว่า เจ็ดพัน คนแต่เมื่อไปดูสถานที่ตั้งมูลนิธิเป็นเพียงบ้านทรุดโทรมในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นเท่านั้น สำหรับผลประโยชน์ตอบแทนนายชูวิทย์อ้างว่าก็ได้ หนึ่งแสน บาทต่อคนนะครับโดยเอา เจ็ดพัน คนคูณเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เจ็ดร้อยล้านบาทเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดนายชูวิทย์ได้ส่งให้ผบตร.ก่อนผบตร.จะมอบหมายให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานตั้งทีมสอบสวนกระทั่ง ไปเจอตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกว่าหนึ่งร้อยคนทั้งในภาคอีสานภาคเหนือและส่วนกลาง และ ทางผบตร.ครับก็ออกมาระบุว่า คณะพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนสั่งฟ้องตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วทั้งหมดเนี่ยมีหนึ่งร้อยสิบหกนายด้วยกัน แม้จะมีการร้องเรียนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ตามแต่ก็จะต้องทำควบคู่กันไปทั้งสองประเด็นครับ
ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงนะครับท่านรองสุเชษฐ์ก็ใช้อำนาจของท่านในฐานะที่ท่านเป็นรองสืบสวนสอบสวนท่านไปพบ คดีอื่นแล้วท่านขยายผลท่านท่านพบการทำผิดแล้วให้ลูกน้องไปดำเนินการอันนี้ก็ต้อง ดูว่าขนาดนั้นไหมก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนของบกของ ของขอนแก่นนะครับเขาจะรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งคดีพวกนี้มันคดีเมื่อเป็นความผิดของเจ้าที่พนักงานเจ้าพนักงานเนี่ยก็ต้องคนที่จะต้องสอบสวนต่อไปคือปปชหรือปปท
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นหนังสือที่ร้องเรียนถึงผบตรนะครับที่ทางกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาเขาใช้ต่อสู้ระหว่างที่ถูกสอบสวนโดยขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงชุดสอบสวนอ้างว่าถูกสอบสวนโดยไม่เป็นธรรมถูกกลั่นแกล้งเรียกไปสอบสวนเกินอำนาจหน้าที่ทำให้พวกเขาได้รับความเสียหายครับต่อมาผบตรสั่งให้รองจเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงควบคู่กันไป ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หัวหน้าชุดสอบสวนบอกว่าพร้อมให้ตรวจสอบการทำงานหากผลการตรวจสอบพบว่าตนเองและทีมพนักงานสอบสวนทำคดีโดยมิชอบก็พร้อมให้ดำเนินคดีครับ
คือในเรื่องที่มีตำรวจตมร้องเรียนเนี่ยผมเป็นคนกราบเรียนท่านผบตรเองว่า ให้ท่านผบตรเนี่ยสั่งตรวจสอบเลยนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยวันนี้ยิ่งมีการตรวจสอบเนี่ยก็ยิ่งดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้าเราถ้ามีการตรวจสอบแล้วนะครับนะแล้ว เขาบ่งชี้ได้ว่าการสืบสวนสอบสวนของเราเนี่ยถูกต้องมันก็ยิ่งเป็นตาประทับ นะแต่ว่าการทำงานเรานั้นถูกต้องชัดเจนแต่ถ้า ตรวจสอบแล้วแล้วของเราไม่ถูกต้อง ลูกน้องผมผมก็ต้องรับสภาพ
ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ถูกสอบสวนและชี้มูลความผิดเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกนายนะครับในจำนวนนี้พบว่ามีนายตำรวจระดับอดีตผู้บังคับการยศพลตำรวจตรีถึงสามนายแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สี่สิบเจ็ดของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ด้วยโดยมีการแยกส่งฟ้องทั้งปปชและปปทครับ